สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ จากร้าน music support shop dot com นะครับ วันนี้ เป็น Veelah อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปในลายผลิตของ Veelah เลยนะครับ นั่นคือ วี ห้าเจ็ด ดี ซี อี วี ห้าเจ็ด ยังไม่เคยเข้ามาในเมืองไทยเลย เข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าทรงนี้หมายถึงทรง วี ห้าเจ็ด ที่เป็นทรง ดี ซี อี ที่มี cutaway อย่างนี้นะครับ ยังไม่เคยเข้ามาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มีหลายคนถามถึงนะครับ เพราะว่า ชอบในเรื่องของ ความอลังการของงานแล้วก็ซุ้มเสียงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ สเปคนะครับโดยละเอียดนะครับ วี ห้าเจ็ด ก็เป็น All solid นะครับ All solid ก็จะประกอบด้วยไม้หน้านะครับ จอแดงๆหน่อยนะครับ เป็น Solid Cedar นะครับ เป็น Solid Cedar นะครับ back ซ้ายนะครับ ไม้ข้างกับไม้หลังเป็น Solid Indian Rosewood นะครับ อคอเป็นมะฮอกกานี นะครับ fretboard กับ bridge เป็น ebony นะครับ หมุดพิณเป็น ebony saddle nut เป็นของ Graphtec นะครับ ลูกบิดเป็นของ Grover นะครับ เป็นโก เป็นโกเลยนะครับ เป็นสีทองอลาม สวยงาม มากๆนะครับ แล้วก็ยังมี binding rosette อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ รายละเอียด ที่ในเว็บไซต์ของ Music Support นะลองไปหา รายละเอียดจะได้รายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ผมจำไม่ค่อยเก่ง ยอมรับจำไม่ค่อยเก่งนะครับ อ่ะทีนี้ ไม่มีคนมาเล่นวันนี้ต้องเล่นเองด้วยนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับว่าซุ้มเสียงทรงดีก็เน้นในเรื่องของตีคอร์ดนะครับ เริ่มต้นจากไม่ผ่านปรีก่อนนะครับ ลองเสียงแบบ single note ดูบ้างครับ โอเคนะครับเราจะไป ผ่านแอมดูบ้างทีนี้ ปิกอัพ เรียบๆไม่มีนะครับแต่ว่ามีแจ็คเสียบข้างหลังได้มันซ่อนอยู่ที่นี่ครับ ฐานก็อยู่ข้างในนะครับข้อดีของ ก็คือว่าไม่ต้องมาเจาะตัว body กีตาร์ หลายคนบอกโอ้ยไม้กีตาร์ไม้แท้ทั้งตัวเลยอยากจะ ไม่อยากให้มันเป็นรูนะครับตัวนี้ตอบสนองตรงนั้นแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าอาจจะไม่คล่องตัวสักนิดนึงเวลาที่เราจะต้องมาเขี่ยเขี่ย เขี่ยเขี่ยอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่มีสองอันนะครับมี volume กับโทนนะครับมี volume กับโทนอยู่ตรงนี้นะครับผมจะลองผ่านลองเล่นผ่าน amp นะครับ ในสำเนียงเดียวกัน โอเค และนี่คือ V ห้าเจ็ด D C E นะครับก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสินค้าร้านค้าวีล่าทั่วประเทศไทยนะครับลองถ้าไม่รู้ว่าที่ไหนมีก็ ถามอาจารย์กูครับ Google ตัวแทนจำหน่ายกีตาร์วีล่านะครับก็จะเจอเลยฮะผมมีเป็นทำเนียบนะครับก็มีหลายร้านทั่วประเทศนะฮะอาจจะไม่ทุกจังหวัดและนี่คือ V ห้าเจ็ด D C E ลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ